คืนนี้ยาวๆกับเราไทยและแดและพี่ๆวงไทยทศมิตรครับผม เก็บหมดฉันมันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมทำไมมีใครตายเพื่อใช้ชีวิตแบบไหนเราก็ฉันไปแบบนั้นเพื่อความรู้สึกของเราตอนนี้นะพ่อ ไม่ได้ว่าแต่เดินเรารักกันแล้วต่างคนต่างไปแล้วไม่แค่ใครแล้วต่างคนต่างกันไปทางไหนไปที่เลยเชิญเกิดที่รักไม่ตายเจอมามันก็ไม่พลาดเกิดขึ้นไปคือตอนเช้า แค่ความโสดมันก็ไม่มีทางไม่มีผมก็ไม่ตายเพราะใช้ชีวิตกันฉันรักกันไปกันดีฉันกันไปพอดีแล้วเราในวันพรุ่งนี้สองคนนี้ที่เคย แค่ความโสดมันก็หายอีกครั้งเธอคงมารักกันจริงมันคงไม่ซีเรียสกันจะคิดมาไปฉันไปเราจะคงก็เหมือนกันเราสวัสดีสักทีเราใจไม่ดี ก็ไม่สิว่า
ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็มารีวิวนะฮะชุดนี้นะฮะ ชุดนี้เป็นชุด 4x4 นะฮะเบส15 นิ้วออเดอร์6นะฮะเบส15 นิ้ว500 วัตต์4ใบนะฮะ1 2 3 4แล้วก็กลางแหลม300 วัตต์นะฮะกลางแหลมเป็น12 นิ้ว300 วัตต์นะฮะแต่แหลมเป็น500 วัตต์นะฮะแหลมเป็นแหลม Storm 500 วัตต์นะฮะก็ ชุดนี้นะครับ 4x4 นะครับประกอบไปด้วย power อีก2ตัวครับ จะเป็น power Storm FX 600 นะฮะ1ตัวแล้วก็ FX 1000ครับเบส1ตัวครับแล้วก็ปี Bluetooth USB Storm อีก1ตัวครับ ชุดนี้ทั้งหมดนี้นะครับ 4x4 นะครับพร้อมฟังพร้อมสายสัญญาณพร้อมสายลำโพงนะครับชุดนี้ 35,000 บาทนะครับปกติ 39,000 นะครับชุดนี้นะครับรอบนี้เราจัดให้เพียง 35,000 บาทเท่านั้นนะฮะได้ 4x4 ไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้มาดูรายละเอียดว่าได้อะไรไปบ้างนะฮะในชุด 35,000 นะฮะก็จะได้เบสนะครับ4ใบนะครับ15 นิ้ว500 วัตต์4ใบตู้เราไม้อัดแท้นะครับ เราย้ำเลยนะครับตู้เราไม้อัดแท้นะครับให้ไม้อัดแท้ไปทั้งหมดนะครับ กลางแหลมก็ไม้อัดแท้นะครับตู้ไม้อัดแท้คือตากแดดตากฝนนะฮะโดนแดดโดนฝนได้เลยนะครับแล้วก็เรายิงสีระเบิดให้แบบนี้นะฮะ ตู้เบสจะเป็นออเดอร์6นะครับส่วนตู้กลางแหลมก็จะเป็นทรงนี้นะฮะก็สายต่อทั้งหมดจะเป็น Speakon ทั้งหมดนะครับก็จะได้ pre นะครับ pre บลูทูธ USB ของ Storm Sound System นะครับตัวนี้ ST955 นะครับตัวนี้ นะครับไป1ตัวนะครับในงบ 35,000 นะครับก็ ปี 2005 นะครับแล้วก็ Power FX 600 นะฮะ 4,900 แล้วก็ FX 1000 6,900 นะฮะ 7,000 นะฮะ 7,000 12,000 นะครับ ชุดเครื่องปรุงก็อยู่ประมาณ 14,500 นะครับตู้อยู่อีกประมาณ 12,000 นะครับก็รวมแล้ว 26,000 กว่ายังไม่รวมสายยังไม่รวมอะไร30,000 กว่านะฮะ ตู้มัน 20,000 ตู้มัน 22,000 นะฮะแล้วก็ power ชุด power อีก 14,500 นะครับ ก็เป็น 36,500 ยังไม่รวมสายสัญญาณสายลำโพงนะก็น่าจะตกประมาณ 17,000 18,000 19,000 แล้วครับแต่ว่า จัดเซตแบบนี้นะครับก็จะจบในราคาแค่ 35,000 บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับพื้นที่ใกล้ๆก็ว่ากันไปนะครับนี่ครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับแคปหน้าจอกันมาได้เลยนะครับ082นะครับ540 6540นะครับจุ๊บอินเตอร์นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับเรามีอะไรก็จะได้เห็นได้ดูกันนะครับไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็ ติดตามกันไว้แล้วกันครับแต่ละชุดมันไม่รายละเอียดยิบย่อยไม่เหมือนกันนะครับอย่างคลิปที่แล้วจะเป็นชุดนี้พร้อม mix ใช่ไหมฮะชุดนี้มันจบ 40,000 กว่านะฮะแต่ชุดนี้เราไม่เอา mix นะฮะเราเป็น pre นะครับ pre ตัวนี้ก็บลูทูธ USB คาราโอเกะได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาดูให้ไปดูในงานด้านหลังฮะ ตู้เราก็ไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดแบบนี้นะฮะทุกใบนะครับข้างหลังจะเป็น speakon นะฮะไม่ต้องมานั่งบวกลบดำแดงอะไรนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเข้าเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเข้าได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูด้านหลังตู้ นะฮะ ตู้ไม้อัดแท้นะครับเราย้ำไม้อัดแท้นะฮะก่อนปีใหม่นี้นะครับนี่ครับก็พ่วงกันไปพ่วงกันไปนะครับเราให้สายพ่วงไปด้วยนะฮะ นี่นะฮะ channel 1ขับข้างละ2ใช่ไหมครับเบสก็ย้ายมาเบสแล้วก็พ่วงไปเบสกลางย้ายไปกลางก็พ่วงไปกลางครับข้างหลังจะเป็นแจ็ค speakon ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นแจ็ค XLR นะครับตัวนี้จะเป็น sub เห็นไหมครับนี่ครับ pre sub ของเราเป็น XLR นะครับเจ้าอื่นก็จะเป็นแค่ดำแดงแบบนี้นะครับเอ้ยขาวแดงแบบนี้นะครับแต่ของเราเป็น XLR นะครับ ก็เข้า power 2 ตัวนะครับชุดนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับพื้นที่ใกล้กันก็ต้องโทรมาคุยกันนะครับส่วนอยู่ใกล้ๆอาจจะไปส่งเอง นะครับจัดส่งเองให้ถึงที่นะครับ ก็ฝากด้วยละกันกับคลิปนี้นะฮะ4 4แล้ว 35,000นะฮะชุดนี้ 35,000 กลาง4ใบเลยนะครับ1 2 3 4นะฮะเบสอีก4ใบนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ power 2ตัว pre 1ตัวนะครับชุดนี้จบ 35,000นะครับมารับได้หน้าร้านหรือจะให้จัดส่งก็มีค่าจัดส่งนะครับพื้นที่ใกล้ๆก็ว่ากันไปนะครับฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเร็วๆนะครับ
ฟอดไปพี่น้องอุดรฟอด
ใช้ไมค์ได้นะครับ pre ตัวนี้ใช้ไมค์ได้นะฮะ 2,500นะบลูทูธ USB ได้ใช้ไมค์ Echo ร้องเพลงได้เลยนะฮะ
คอย บอกเกี่ยวเด้อบอกเฮ้ย
อันนี้จรวดใหญ่เลยนะฮะ500 วัตต์นะฮะ
บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกามาเมาเสมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แอบออกมาทอนมาได้มาในร้าน ออกมากินโอ้จะได้โตลงอาที่ยอดผู้สาวเสียหาไปยิ้มให้ผู้บ่าวทักเทไปก็ไว้โตนั้นเอ้าตั้งใจว่าที่มาโดนเอาเพียวเพียวเกือบตื่นใส่เดียวเป็นเสียวสั้นละแต่มาเป็นตาสั้นละแน่นอนน้องแต่ไม่เข้าเศร้าสา
ไปหล่นแล้ว
โอ้ยอย่าไปเหตุกับคนอื่นไป
ก็คลิปนี้ก็จะจบไปไวๆนะครับในชุด 35,000 นะครับเบส4ใบกลาง4ใบ power 2ตัว pre แยก sub อีก1ตัวนะครับ ก็จบไวๆนะครับจะได้ลงหน้าเพจให้ดูด้วยนะครับฝากไว้เบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เข้าไปกดติดตามใน YouTube ครับวันนี้จะลองทำคลิปสั้นๆดูบ้างนะครับปกติผมจะทำประมาณ20 นาทีนะครับแต่วันนี้จะเอาสัก 8-9 นาทีพอนะ ฮะผมก็เพื่อให้การเพราะว่าหน้าเพจนะครับมันลงได้ไม่เกิน10 นาทีนะฮะเดี๋ยวจะเอาคลิปสั้นๆแล้วกันคลิปนี้ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งผลงานนะครับ 35,000 นะครับกับชุด 4x4 เบส15 นิ้วนะครับ power 1,000 วัตต์เต็มๆนะฮะ FX นะฮะ ซื้อแยกได้นะครับปีนะฮะ ปี 2005 นะครับพี่ไปบวกเองนะครับปี 2005แท่น FX 4,900 นะครับ600 4,900 แล้วก็1,000เอ้ย FX 600 4,900 FX 1,000 6,900 นะครับพี่ไปบวกเอาเองนะครับตู้เสียงกลางคู่ละ 4,900 นะครับแล้วก็ตู้เบสคู่ละ 6,000 นะพี่ไปบวกดูนะครับบวกมันก็จะอยู่ประมาณ 26,000 กว่าแล้วนะฮะไอ้ 36,000 กว่าแล้วนะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็ สายสัญญาณใส่แล้วก็บวกเอาแต่ถ้าซื้อยกชุดจบ 35,000 ครับ เดี๋ยวเราจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับชุด 35,000 บาทร้านจุ๊บอินเตอร์แคปหน้าจอกันได้เลยครับ ครับก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ